ยังไงพี่น้องมาหลายคักที
พี่น้องเขาพี่น้อง
หน้าเวทีตอนนี้
พี่น้องเขาพี่น้องเจ้าของบ่มีจักคน
แม่นบ่
เออ
มีอยู่ดอก
เพราะว่าแม่ก็ตายแล้ว
เออ
แม่ฮักก็บ่มี
แม่แม่กระเทาบ่เทามาบ่ได้
แม่ฮักก็ ดุนย่างบ่ได้แล้ว
เออ
นี่ครับพี่น้องบรรยากาศสดๆเลยนะครับ ตอนนี้เวล้า
คือคักแท บอสโจคือเห็นคักแท้
เอาก็ใส่นาฬิกาผิดทางสิห้าแดกดากเอ้ยช่วยนะใส่นาฬิกาผิดทาง
โอ้ยลูกสาวอยู่ไส
โอ้ยเขาก็นอนกอดเงินแสนที่มาถ่ายคลิปอีหยังมื้อนี้เขาได้
เออ
สี่ห้าแสนพุ่น
เออป้าสวรรค์ทำไม
เขาจะมาย่างให้ปวดขาคือข่อยเฮ็ดหยัง
เออ
ถ่ายจนตายก็บ่รวยดอกซื้อแต่รถ
เออเอาได้มากก็ซื้อไปแล้วเนาะ
วันจันทร์ไปเอาอีกคันหนึ่งเอาเมื่อบาทเอาเมื่อบาทครับขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องป้าดเฮ็ดเอากามเขาไปใส่ไปใส่ระบอโจอยู่ใส่เดี๋ยวนี้
สองเวที จากประธานไหนมาอยู่
จะตื่นเต้นเนาะตื่นเต้นมากเลยพี่น้องว่าปูสาดตั้งแต่แม่นี่ใต้สองเครื่องนี่ไหม
คุณเหรอธรรมดาสิ
ธรรมดาอีหลีดีครับผม
สวัสดีจ้าไม่รู้จักหรอกเออไม่รู้จักหรอกรู้จักอยู่คือเมื่อก่อนก็เคย
ฮะ ชื่อคนไหน อ๋อที่เมมในอันนี้อ๋อเมมดูได้ดูดูได้ครับครับครับอ๋อ
ไอ้นกปากกินหอด
อ๋อ
ทางนั้นกับแมวลาครับพี่น้อง
อ๋อ
แมวลากำลัง
ว่าจ้าเถื่อ
สร้างความมวลความเสียในพี่น้องครับแล้วก็มีตดประปานะครับสร้างห้องน้ำ
คนหลายเนาะ
บรรยากาศในงานนี้คือรถแห่สาวน้อยครับ
คิดจังได๋อ่ะ
เสียงชอช้างมิวสิกทั้งสองคัน
นั่นแหละเดี๋ยวเมสเซนเจอร์
บอก
อืม
เอาเกี่ยวหลังก็ได้
แล้วเจอหลังเจอหลังโอเคจ้า
ครับผม
เห็นไปเครื่องเสียงเมื่อขึ้น
บ่ได้อยู่แล้วเนาะหา
เอ อข่อย
ตีห้าค่อย
ข่อยไล่สดผู้เดียวเนาะเบิ่งคนเบิ่งสามพันพุ่นน่ะ
ว่า
แม่นบ่นี่ลิขสิทธิ์บ่เพลงเนี่ย
บ่ถึกดอกเพราะมันลองบ่ถึกขี้
เออ
เข้มกูมันใช่ลองบ่ถึกขี้เทื่อ
เออ
เพลงไผวะ <laughs> เสียวอยู่เด้มาเด้อพี่น้องมื้อแลงอย่ามาบ่มาเฮ็ดคักปานนี่บ่มาก็นอนตายอยู่เฮือนล่ะซื้อบัตรเข้ากลุ่มก็ได้ปิด
บ่เหลือ
เป็นแต่เบิ่งมีเรา
เป็นหนังท่านร้อยสี่สิบเก้าบาทพี่น้อง
หักรถ
ร้อยสี่สิบเก้าบาท
เออเข้าบัตรเขาก็เบิ่งน้องพ่อ
อาจารย์ เดี๋ยวพาไปเบิ่งทีมงานแมวล่าครับพี่น้องครับ
ฮะ มี
อ่ามีเสื้อใบโซ่ไม่พร้อม
มีเซอร์ไพรส์โชว์ใหม่โชว์ใหม่ว่าโชว์ใหม่ไผ่โชว์มาพระโชว์ใหม่ของอุ๋งอิงรัตนพรเป็นเพลงอะไรยังไม่บอกเออยังไม่บอก
โซ่ไม่ น่า ยังบ่บอก รอชมนะครับ ฉะนั้นแล้วเอฟซีอีหลาหน่อย
เออเข้ากลุ่มปิดมา เออ
ติดตามพี่น้องแต่ว่า
เอฟซีละหน่อย
ผมเชื่อเลยว่าพี่น้อง
เพลงนี้บอกเลยว่าน้ำตาซึม ผมฟังเมื่อคืน ผมยืนดูเมื่อคืนนี้ โอ
จะไป้ฟังเถิงเขาเพื่อทะลองจะเถื่ออยู่
แดนเซอร์
ฮะ
แดนเซอร์เขาซ้อม
อ๋อเดนเซอร์เขาซ้อมครับ
ใช
โอ่ ้ เปิด เปิดตัวนางเอกใหม่พร้อมสาวหน่อยแล้วเพื่อนโชว์พี่น้อง
เออ จะเป็นใคร
อย่างเป็นทางการมันมาเมื่อคืน
นี่
บ่บอกบ่บอกพี่น้อง
คืนนี้
จะเปิดเป็นทางการ
ว่าเขามาเบิ่งเอา อืม
คืนนี้
นั่นล่ะพี่น้อง
ครับเอาพี่น้องรุ่นเลยว่าเอาหลายๆขู่หลายๆคนล้วนตั้งแต่ดาวเสียงทั้งนั้น
อ่า
อ่ะใครคือนางเอกของสาวน้อยลำเพลินโชว์
อ่า
บอสโจเฮียหน่อย
ครับ
จะเป็นผู้ตัดสินให้ครับ
นะ
อ่า
พี่น้องหลายๆคนยังคอมเมนต์เขามาถามว่าบัตรเต็มแล้วบ่ครับเขาได้เรื่อยๆครับพี่
โอ้
เขาได้เรื่อยๆ
น้อง
มาเรื่อยๆเลย
นะครับเด้อ
อันที่บอกว่าอันเป้าหมายตั้งไว้หมื่นหนึ่งนี่คือบอสเพิ่นตั้งไว้ว่า ความตั้งใจว่าอยากให้คนเขามาเบิงอยังหน่อยๆกับจักหนึ่งหมื่น
จับหนึ่งหมื่น
อยู่ในกลุ่มปิด
ครับ
นะครับแต่คือบ่ได้ปิดสำนักนะครับ
ครับ
พี่น้องที่เขามาสองหมื่นสามหมื่นเราก็ยินดีต้อนรับครับพี่น้องครับเพราะอันนี้เฮาไว้รับพี่น้องครับนะครับบัตรร้อย
ครับ ครับ กราบลงแทบตักของมิรักแฟนๆ
ครับผม
อ่า
นั่นตัวนะครับสอง
ที่พี่น้องเขามาเป็นกำลังใจหลายๆครับครับ
ใช่ สองเวทีสองเวทีมือแรกนะครับเราอยาก
สองเวทีประชันกัน ไม่มีที่ไหนก็ทำอีกแล้วครับผมครับผม
ครับ
ปิดวงสองเวทีไม่มีที่ไหน
ครับ ปีหน้าก็ปีหน้าก็คือสิบ่ได้ปิดพร้อมกันดอก
ครับ มันกับบอลเอง
ก็สิปิดที่ละเทือไปละมันจังบ่เมื่อย
มันยังบ่เมื่อย
ครับ เอียงก่อนอาจารย์ไม่กี่ว่าเอียงก่อน อันนี้เห็นดีน้ำอยู่นี่มันบ่เมื่อยนี่
บ่พี่น้องมันจังบ่เมื่อยพี่น้อง
โอ้
เออพี่น้องมันสิได้เล่นอันดอยปันแล่นเบิ่งเวทีนั่น
เออ
อืมเวทีนี่ขึ้นแล่นเบิ่งเวทีนี่บ้าง เมื่อยแล่น
เมื่อยแดน
แม่นแม่นแม่น
อ่าที่ละเวทีที่ละวงนะครับฉะนั้นแล้วมื้อแรกพี่น้องสงสัยแบบเฮ้ย
ตอนนี้เหลือเวลาอีกไม่นานแล้วครับ เราจะได้จำหน่ายบัตรจำหน่ายตั๋ว
ผู้ใดบีบแต่
ครับตอนนี้สองโมงเศษๆครับผมสามประมาณสามโมง
อย่าหวั่นไหวกับเสียงแต่
แล้วตัวใดนะครับ อันอยู่ในกลุ่มเฮาเก้าพันละไป
ขายตั๋ว แปดพันเก้า
แปดพันเก้า
อ๋อแปดพันเก่าแล้ว
น่
ผู้ใด
พี่น้อง
า
ที่เป็นผู้ใดที่เป็นคนที่เก้าพันพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาข่อยถามเบิ่งคอมเมนต์ข่อยนี่ละเป็นคนที่เก้าพัน
ครับ ครับ
กับถาเบิ่งข่อยนี่ละเป็นคนที่หนึ่งหมื่นพี่น้องข่อยถาเบิ่งคอมเมนต์นี่
โอ้โห
นะครับ โอ้ยสาธุนะแม่จะเลื่อนลุงเรื่องนะแม่พี่น้องผู้ซื้อบัตรเขามาเบิ่ง
แมน
เออผู้ใดหมอบัตรให้ข่อยกับสาธุให้ข่อยได้เปอร์เซ็นต์นำในเด้อสาธุ
บอกไปมามากก่อนจะของใจ
ก็ไปมากๆเขาจะของ
เอาอันคือกันคันคือเหมาบัตรให้ศิลปินกับพ่อแม่นอัน ได้แต่ค่าบัตรศิลปินน้องๆเพื่อนก็ได้เปอร์เซ็นต์น้ำบอด่
ว่าแม่นได้แต่ค่าบัตร ได้เปอร์เซ็นต์อยู
นะครับก็เหมือนเหมือนกับเป็นในหน้าเนาะครับเออขายบัตรให้พี่ให้น้องซอยบอดจู
ครับผมได้เปอร์เซ็นต์ เหมือนเป็นในนา ครับผม ซอยบอด
อืม
ครับค่าใช้จ่ายหลายครับ
นะครับ ครับ
หลายแทบคิดว่า ในมุมมองเนาะ
อืม
บอสไม่ได้อะไรไม่ได้กำไร
แมน
ครับทำเพื่อทำเพื่อศรัทธาแฟนๆ
ไม่เว้า ครับ แมน
ครับ อันนี้ลงทุนไปหน่อยเด็ก
หวายข่อยขายหน้าทงหนึ่งยังบ่ทันซ้ำเราอยู่
หลายล้านด้วย ครับ ด้วยความศรัทธาแฟนๆที่ให้กำลังใจ
ครับ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงเปิดการแสดงตั้งแต่เดือนกันยายนยิ่งยาวมาตลอด
อ่า ครับ
ข่อยอยากเห็นขึ้นฮอนโลกฮอนเมียข่อยกับโทรศัพท์เบื้องหนาว
อดเอาคนใดพอ
โอ้ย
ถึงใจจันตะกี้
ตาเสียบได้เลยตาเสียบพ่อได้
อุปนา อุปนาวกมาเลย
โอ้ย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 สิยกไปใส่เดี๋ยวนี้
ห่วยว่าท่านสูบน้ำมัน
มันมาท่านได้ทอดเวลาทอดเดี๋ยวนี้โอ้ยเนาะ
ครับ อันนี้เฮ็ดเอาใจพี่เอาใจน้องเอาใจแฟนๆ
อ่า ครับ
ครับผม อ่า อย่างเช่นประตูเข้าอ่ะ ประตูเข้า แอล อี ดี ทำได้ไง
เพื่อเทียบได้จังไดจอ
เอามายังไง
แอล อี ดี พุ่นนะเต็มเทเลอร์อยู่ผู้ปีข่อยบ่เคยเห็นได้ปีนี้มีจอ
เออ เฮ็ดเอากล้าม
แอล อี ดี งามๆพี่น้อง
ไม่ได้เอากำไรเฮ็ดเอากล้าม
นะครับเออ
เฮ็ดเอากล้าม
นะครับพี่น้องบัตรร้อยสี่สิบเก้าบาทครับพี่น้องเออ
เอาใจแฟนๆเอาใจแฟนเพลงเอาใจแฟนหมอลำที่ให้ความรักความเมตตา
บัตรร้อยสี่สิบเก้าบาทครับ
ครับผมขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้การสนับสนุน
ขอบพระคุณครับ
ครับผมแฟนๆไปอยู่ไซเพิ่นก็ให้กำลังใจเฮาไปกรุงเทพครับ
แม่ลิลลี่
แม่ลิลลี่
สหายสายมวล จากเยอรมันเลี้ยงน้ำทีมไลฟ์สดเนี่ย
ทีมไลฟ์สด
อ๋อทีมไหน
แม่แม่ลิลลี่ยังก่อน
สหายสายมวล
ทีมสายสายมวลจากเยอรมัน
โอ้ทีมสายสายมวลขอบคุณ
โอ้ขอบพระคุณครับ
สหายสายมวลขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณคุณ
ขอบคุณแม่ลิลลี่
คุณแม่ลิลลี่
คุณแม่ลิลลี่ด้วยนะครับ
เพิ่นให้ขอบคุณแบบไม่พัชรี
พ่อจัดใช่ไหมกี้จัดมาครับให้ผมเห็น ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวอย่ามาอย่ามา
ขอบ
เอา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 หัวหน้าเขียนเป็นตัวแทน
เน้น ให้พ่อเขียนต้น
ถามข่อยทั้งวันได้ไหมว่าข่อยเฮ็ดเป็ดบ่สันนี่
เจ้าความสามารถอยู่แล้ว
โอ้เดาเมื่อปีมาจากไม่พอ
อย่าเบิ่งผู้งามๆสองคนนี่หล่ามามาขอบคุณคุณแม่ลิลลี่เพิ่นเพิ่นเลี้ยงน้ำมาลูกมา
เนี่ย ครับ
เขาต้องเฮ็ดได้ทุกอย่างนี่
เอา เอาสิเอาสิ
เอา
ฮะ
เอาเอาฟ้าใสกับพ่อเขมมา
นั่นแหละ นี่แหละที่ที่อยากเห็น
มาลูกมา
เล่นแบบ
อ่า เอาฟ้าใสกับพ่อเข็ม
ต้องให้พ่อพาเฮ็ดดีลูก
อ่า
อย่ามาจับเอวพ่อลูก
เอากล้องจับให้ด้วย
พ่อขึ้นไม่ไหวตัวใจฮึบๆไปเลย
โอ้ยเนาะ
อีหยังขึ้นอีหยังขึ้น
ใจใจใจคอย
โอ้ใจบ่โอ้ยเนาะ
คอยเป็นคนหักลูกหักเต้าโอ้ยโอ้ย
โอ้ ใจบ่พอ
ใจเย็นไป
บ่เป็นความดัน
ตั้งหลาย ตั้งหลายเขาหักครอบครัวเจ้าของหักลูกหักเต่าเฮ้ย
เย็นไปเย็นไป เดาทั้งข้างด้วยลูกจะมายืนทั้งหน้าพ่อ
โอ้
เอา
อารมณ์ดี
เออค่อยๆทำใจลึกๆซะก่อน
มา จานเมื่อกี้
ขอบคุณค่ะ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเกม
ครับคือว่าเฮ็ดบ่เป็น
เนี่ยเมืองหนาลูกมันเป็นเองหนาลูกคอยใจกว่าเนี่ยเห็นหนาลูกมันไปเองมัน
ขอบคุณคุณแม่ลิลลี่ด้วยนะครับ
ตาคนเนี้ยเมืองหนาแต่ว่าเนี่ยอื่นขอยไปหาลูกขอยเบิดนะเอาเว้นเว้นลูกเป็นเต้ากันแล้วก็ใจก็
พ่ออันอยากกินหยังสั่งไว้แล้วเดี๋ยวผมไปฝากไว้กับผู้คุม
คุกตัวนั้นอีหลาพ่อขอโทษอีหลาพ่อเราอยู่พ่อเดาแหละ
เออเอาพร้อมๆกันมาเนี่ยเออขออนุญาตมันเป็นการแสดงลูกเป็นการแสดง
โอ้ เป็นการแสดงลูก
มันเป็นการแสดง
สามสองหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
พอคือบ่เห็น
ขอบคุณค่ะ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  พ่อแล้วลูกจะเฮ็ดหลายกว่านี้เป็นหยัง
เป็นยัง
พ่ออดใจบ่อยู่
ว่าแล้ว
กับลูกกับเต้า ลูกลูกเต้า ลูกเต้า บ่แม่นมันสิเป็นไข้
ถ้าเตียลูกว่าเต้าเด้
เต้าเอาเองกูดอก
อ่ะพระเอกเข้มเนี่ยอารมณ์ดีพระเอกเข้มที่อารมณ์ดี
เฮ้ยเนาะมาสร้างว่าแท้
ครับผม
ไปได้ทุกสถานการณ์แต่จริงๆแล้วเป็นคนที่รักครอบครัวมาก
อ่า ครอบครัว
ครับ
ครอบครัวไปพ่อครอบครัว
แต่ครอบครัว
ครอบครัวใหญ่ๆครับ
คนอื่น อะไรจะเอาเรื่องครอบนะ
ก็เป็นไปละติท่าน
เออบอกไปบอกมาทานไม่กระเบิดบ่ให้แก่ตัวเลย เอา
เทวดาเข่าคาง
มันมีอันพระเอกผู้ดำดำผู้หนึ่งวงสาวหน่อยเฮา
ครับ
ตั้งแต่มาวันนี้พระท่านเคยเห็นเราลองเพลง